สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงประจำเดือนเมษายน ปี 2564 ค่ะ เราก็ได้เดินทางก้าวเข้ามาสู่เดือนเมษายน เดือนมหาสงกรานต์กันแล้วนะคะ ก็ต้องขออนุญาตอวยพรอวยชัย ให้กับแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ทุกท่าน รวมถึงท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง หาเงินหาทองได้เยอะๆหนักกระเป๋ากันทุกคนทุกท่านค่ะ และใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสงกรานต์หรือว่าจะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็ขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยทั่วหน้าค่ะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นการดูดวงประจำวันเกิดค่ะ เราก็มาติดตามรับชมกันได้เลยว่าคนวันพฤหัสบดีนั้น ในเดือนเมษายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะ ชาววันพฤหัสคะสมัยต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้เหมือนกับว่าคนวันพฤหัสจะโฟกัสอยู่กับตัวเองค่ะ ห่างเหินจากเพื่อนนะคะ ไม่ค่อยได้ติดต่อ ไม่ค่อยได้ปาร์ตี้ ไม่ค่อยได้เจอใครนะคะทำงานเสร็จก็อยากจะกลับบ้าน อยากจะนอนพักผ่อนนะ เวลาจะเจอคนอื่นก็เจอแค่แฟนค่ะ จะเจอแค่คนรักคนที่สนิทสนิทจริงๆนะ จะไม่ค่อยได้มีเวลาไปสังสรรค์อะไรมากมาย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับคุณเหนื่อยแล้วนะคะ และในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงของหน้าร้อนใช่ไหมจะเป็นช่วงที่ชาววันพฤหัสเนี่ยต้องการไปท่องเที่ยว ต้องการไปพักผ่อน ต้องการไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่า ช่วงที่ผ่านมามันเครียดเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องของครอบครัวก็ตามแต่นะคะ ก็เลยทำให้คนวันพฤหัสนั้นอยากจะพักผ่อนมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาววันพฤหัสเนี่ยเครียดเรื่องใดนะ ไปดูกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องงานค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าเรื่องงานเป็นเรื่องหลักเลยที่คนวันพฤหัสเครียดแล้วก็จริงจังมากนะคะ เพราะว่าในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะ เรียกได้ว่าปี 2564 เนี่ย คนวันพฤหัสหลายคนนะคะ งานหนักมากงานยุ่งมากนะ แต่การที่มีงานหนักงานยุ่งนี้ข้อดีของเขาก็คือ ชาววันพฤหัสมีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ ด้วยบทบาทหน้าที่ของการงาน ด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะคะ คุณสามารถจัดการแล้วก็ทำได้ดีนะ การงานมีการขยับดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่จะต้องบอกตามตรงเลยว่างานที่ก้าวหน้ามากขึ้นนั้น มันก็มาพร้อมกับความหนัก มาพร้อมกับความเหนื่อย แล้วก็มาพร้อมกับความเครียดนะคะ เรียกได้ว่าคนที่เป็นคู่แข่งหรือศัตรูของคนวันพฤหัสเนี่ยไม่ได้มีคนอื่นค่ะ เป็นตัวคุณนั่นเองนะคะ ที่จริงจังกับเรื่องงาน เป็นการเครียดมากเกินไป คิดมากเกินไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในเดือนนี้ถามว่าการงานขยับหรือก้าวหน้ามากขึ้นไหม ก้าวหน้าขึ้นจริงๆค่ะโอ้โหเป็นจังหวะที่คนวันพฤหัสเนี่ยมีเงินเยอะนะคะงานเยอะแล้วก็เงินเยอะตามคือมันค่อนข้างจะสัมพันธ์กันเลยแหละทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยแต่อย่างที่บอกไปนะว่าเครียดสุดๆเลยค่ะข้อดีในเรื่องของการงานนะคะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานนะคะที่รู้สึกว่าในเดือนเมษายนนี้จากที่เคยขัดแย้งกันก็ขัดแย้งกันน้อยลงคนวันพฤหัสมักจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนที่ทำงานสมัยไม่ทราบจริงๆว่าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นบริวารของคุณนะคะไม่สามารถที่จะระบุได้ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีเกณฑ์มีปัญหากับบุคคลในที่ทำงานค่ะถ้าเป็นคนวันพฤหัสบดีนะ และสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับคนที่ทำงานจริงๆเนี่ยในเดือนเมษายนนี้ความสัมพันธ์กับคนที่เป็นคู่แข่งกับคนที่เป็นศัตรูหรือกับคนคนนั้นที่เขาไม่ค่อยหวังดีกับคุณเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่มองหน้ากันเลยในเดือนนี้อาจจะได้มีการคุยงานกันบ้างในเดือนนี้อาจจะต้องมีการออกงานร่วมกันหรือว่าอาจจะต้องมีการประชุมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มาพบเจอกันบ้างได้พูดคุยกันบ้างมันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยขยับดีขึ้นประมาณนั้นนะคะสมัยไม่ได้บอกว่ามันจะดีกันเลยเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตรเลยไม่ใช่นะคะแต่จะขยับดีขึ้นนั่นเองค่ะเลยทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยเครียดเรื่องนี้น้อยลงนะคะก็เลยมีเวลาไปมุ่งกับเรื่องของงานมากขึ้นนั่นเองค่ะก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องสุขภาพอันนี้เป็นห่วงจริงๆเพราะว่างานค่อนข้างหนักงานค่อนข้างยุ่งนะคะต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้การเงินและการงานแปรผันตรงมากเลยงานยุ่งมากเพียงใดเงินก็ดีมากขึ้นตามเพียงนั้นเลยนะคะเดือนนี้เรียกได้ว่าทำมากได้มากขยันมากได้มากนะโดยเฉพาะงานที่ข้องเกี่ยวกับการเดินทางงานทางไกลนะคะงานพบปะลูกค้านะรวมถึงงานออนไลน์งานบนโซเชียลต่างๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะจะส่งผลดีให้กับคนวันพฤหัสค่ะแต่หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคนวันพฤหัสเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณเพราะฉะนั้นคุณจะนำเงินที่คุณหามาได้เนี่ยคุณไม่ได้ใช้คนเดียวค่ะคนวันพฤหัสมักจะเป็นอย่างนี้จะมีคนช่วยใช้เงินคุณตลอดเลยไปสังเกตตัวเองดีๆนะคุณเป็นคนหาเงินแต่ว่าคุณไม่ได้ใช้เงินของคุณเพียงคนเดียวจะมีทางบ้านช่วยใช้ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของคุณที่คุณจะต้องดูแลรับผิดชอบซึ่งคนวันพฤหัสเนี่ยทนเห็นคนอื่นเดือดร้อนคนอื่นลำบากไม่ได้ซึ่งคนอื่นที่สบายพูดถึงนั่นก็เป็นคนที่เป็นญาติคุณเป็นคนที่คุณรักนั่นแหละบางทีคนวันพฤหัสหาเงินมาได้ก็ให้แฟนใช้แฟนติดขัดเรื่องใดก็ให้เขาไป พ่อแม่ติดขัดเรื่องใดก็ให้เขาไปบางทีดูแลจนถึงคุณพ่อคุณแม่แฟนด้วยอ่ะประมาณนี้ดูแลถึงญาติพี่น้องแฟนด้วยนี่ค่ะคือลักษณะของคนวันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีความใจดีจิตใจอบอ้อมอารีทนเห็นคนอื่นเดือดร้อนลำบากไม่ได้ประมาณนั้นนะคะข้อดีข้อเสียก็มีนะมันเป็นเหมือนดาบสองคมนะดูแลเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเอ็นดูเขาเนี่ยเอ็นเรามันจะขาดเอาเพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์การเงินในกระเป๋าของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะคุณจะรู้ดีที่สุดคนอื่นไม่สามารถรู้ได้หรอกนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะและอีกอย่างนะเรื่องของการเงินในเดือนนี้มีเกณฑ์หมดไปกับการเดินทางค่ะอาจจะได้ไปท่องเที่ยวจริงๆก็ได้อาจจะได้ไปพักผ่อนก็ได้นะคะและอาจจะหมดไปกับเรื่องของช่วงเทศกาลวันหยุดนี้นะอาจจะหมดไปกับครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่พาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวพาคุณพ่อคุณแม่ไปพักผ่อนประมาณนี้ค่ะถือว่าเป็นเรื่องที่หน้าที่ของคนเป็นลูกจะต้องทำอยู่แล้วนะต่อมาเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะสำหรับใครที่เป็นชาววันพฤหัสบดีและต้องการจะเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายงานนะคะการเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยถ้าอยู่ในสายงานเดิมอ่ะโอเคค่ะแต่สำหรับการไปสายงานใหม่เนี่ยยังไม่เหมาะนะคะทีนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าถ้าคุณจะอยู่ในบริษัทเดิมแต่แค่ย้ายแผนกหรือว่าย้ายสาขาแบบนี้ยังโอเคอยู่นะแต่สำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนสายงานไปเลยจากที่เคยทำงานเกี่ยวกับการเกษตรจะไปทำสายการบินเลยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ work นะคะจากบางคนที่ทำเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะเป็นพนักงานธนาคารเป็นพนักงานบัญชีอะไรก็ตามแต่และอยู่ดีๆเนี่ยจะเปลี่ยนสายงานไปทำเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เหมาะนะขอให้อยู่ในสายงานเดิมก่อนจะเหมาะกว่านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรื่องที่สมัยอยากจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะสำหรับคนวันพฤหัสบดีเนี่ยในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันหน่อยค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยมีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการปวดหลังปวดไหล่นะคะหรือว่านิ้วล็อกต่างๆรวมถึงระบบสายตาด้วยนะมีการปวดตาปวดหัวเพิ่มเข้ามาคือเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสได้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองออกมายืดเส้นยืดสายหาเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะและในเดือนนี้ขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดนึงค่ะอาจจะมีเกณฑ์หมดไปกับเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกไปและนอกจากนั้นอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะต้องระมัดระวังให้ดีวางแผนการเงินของตัวเองให้ดีอาจจะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาทำให้คุณตกอกตกใจทำให้คุณต้องควักเงินเก่ามาใช้นะคะวางแผนกันดีๆนะสำหรับคนวันพฤหัสค่ะโดยรวมแล้วการงานดีการเงินก็ปังนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีจังหวะเรื่องของการใช้เงินมากหน่อยนะต้องดูแลคนอื่นต้องช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายฉุกเฉินที่มันจะมีเข้ามาก็พยายามควบคุมแล้วกันนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ในเดือนเมษายนก็คร่าวๆเท่านี้ค่ะ ขออวยพรอวยชัยให้กับคนวันพฤหัสทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ